เมื่อฝรั่งพูดว่า Knock your lights out ไม่ได้แปลว่า ต่อยให้แสงของคุณออกมาในสถานการณ์แบบนี้
Turn around before I knock your lights out.
แล้วมันแปลว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวเซจะเล่าบริบทให้ฟังนะคะ แล้วคุณลองเดาสิว่าน่าจะแปลว่าอะไร ลองคอมเมนต์กันมานะคะ เรื่องนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่า Young Sheldon นั่นเอง ตอนนี้นะคะก็เป็นตอนที่เชลดอนกับแม่เนี่ยค่ะ ก็ได้ไปโบสถ์อยู่ๆเชลดอนก็ถามแม่ขึ้นมาทันควันว่า แม่ครับ เมื่อไหร่ผมจะมีลูกอัณฑะกับเขาบ้าง ด้วยความเด็กอะเนาะในตอนนั้นเองยายป้าที่นั่งข้างหน้าเนี่ยก็หันขวับมาเลย แล้วก็ถามว่า "What's wrong with your son?" ลูกเธอเป็นอะไรมากปะเนี่ย ฝ่ายแม่ก็รู้สึกหัวร้อนตอบกลับไปว่า ลูกฉันไม่ได้ผิดปกติอะไรจ้ะ เอาล่ะป้า ตอนนี้ป้าหันกลับไปได้ละ ก่อนที่ฉันจะ knock your lights out เดี๋ยวนี้เลยอ่ะเดาสิว่าน่าจะแปลว่าอะไร เฉลยค่ะ ตบให้สลบนั่นเองนะคะเนาะแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็ใช้ได้นะ แต่อาจจะไม่ได้แปลว่าตบนั่นเองนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ ใครเดาถูกบ้าง คอมเมนต์มาบอกเซฟหน่อยนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เซฟด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ